ซีรีส์วางแผนเกษียณสุขหัวข้อ topic วันนี้นะครับ ผมมีรายได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท แล้วก็มีค่าใช้จ่ายต่อเดือน หกถึงเจ็ดพัน บาท ก็ใช้อาศัยการปลูกผักเลี้ยงปลานะครับ ไม่ดื่มไม่สูบไม่เที่ยว มันก็ประหยัดไปได้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันน่าสนใจมากเลยนะครับ เรามาแชร์กันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย อ่ะ คนนี้แชร์มาว่าผมทำงานคนเดียวรายได้เดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท แต่ต้องเลี้ยงอีกหนึ่งคนที่ทำงานไม่ได้ มีบ้านเก่าพออยู่ได้บนพื้นที่หนึ่งงาน ค่าใช้จ่ายต่อเดือน หกถึงเจ็ดพัน นะครับ ที่เหลือก็เก็บนะ ก็หักจาก หนึ่งหมื่น นะ ที่เหลือก็เก็บไว้ ปลูกผักเลี้ยงปลากินเองเล็กๆน้อยๆ ทำอาหารในครัวกินเอง ทุกวันห่อไปกินที่ทำงานด้วยไม่ดื่มไม่เสพไม่สูบไม่เที่ยวอยู่ได้ไม่เดือดร้อนนะนี่คืออีกแนวทางหนึ่งนะครับ นะแล้วก็ ลองเป็นไอเดียดูนะว่าแต่ละท่านนะครับมี การ วางแผนเตรียมเกษียณไว้อย่างไรแล้วมีภาระค่าใช้จ่ายอย่างไรคือคนเราอะ เบื้องต้นเนี่ยเราต้องกลับมาดูตัวเราก่อนว่าหนึ่ง เราเป็นคนใช้จ่ายต่อเดือนเท่าไหร่คือแต่ละคนใช้จ่ายต่อเดือนอาจจะไม่เท่ากันนะเพราะนั้น โจทย์ที่ผมบอกในคลิปวิดีโอก่อนหน้านะครับคลิปวิดีโอไอ้ที่ผมแนะนำเรื่องการทำ reverse mortgage นะ นะครับ ไอ้คลิปนั้นน่ะมันบางคนเขาค่าใช้จ่ายเขาสูงหรือมีความต้องการ นะครับที่จะใช้ในแต่ละเดือนสูงกว่าที่ได้รับ เป็นจริง นะครับทำให้เขาต้อง อ่า อ่าหาวิธีเพิ่มรายได้นะครับจากช่องทางจากหลากหลายช่องทาง นะครับถ้าคุณเป็นคนที่ใช้จ่ายเดือนหนึ่งไม่เกิน ห้าพัน อ่ามันก็อยู่ได้แน่นอนแหละได้บำนาญ ห้าพัน มันก็อยู่ ใช้จ่ายแค่ ห้าพัน มันก็พออยู่ได้อาจจะไม่มีเหลือเก็บแต่ไม่เดือดร้อนไม่ลำบากแต่บางคนค่าใช้จ่ายสูงก็แล้วแต่ นะครับมันก็ต้องมีวิธีการของมันในการหาทาง ให้เราดิ้นรน นะครับให้มีเงินใช้นะครับตรงกับไลฟ์สไตล์ของเราอันดับแรก นะเราต้องมาดูแหละว่าค่าใช้จ่ายต่อเดือนมันเท่าไหร่ แล้ว ลดได้ไหมถ้าสมมุติว่าเราหารายได้เพิ่มไม่ได้จริงๆหรือมัน ติดละนะมันติดเพดานละเอ้ยไม่รู้จะเพิ่มทางไหน ก็ต้องลดรายได้นะเพราะวิธีการเนี่ย วิธีการ วิธีการให้อยู่ได้เนี่ยมันมีวิธีการ หลักๆคือหนึ่งเพิ่มรายได้สองลดรายจ่าย นะครับ นะเพิ่มรายได้กับลดรายจ่ายเนี่ยมันมีแค่สองทางนี้แหละนะ ไม่ว่าจะเป็นการลดค่ากินค่าอยู่มันก็คือลดรายรายจ่ายนั่นแหละนะครับไม่สร้างหนี้มันก็ลดรายจ่ายนั่นแหละ นะครับเพราะนั้นมันก็มีแค่สองทาง เราจะทำยังไงลองดู นะลองดู นะบาง เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะ เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันเห็นไหม คนนี้มีภาระในเรื่องของต้องเลี้ยงอีกหนึ่งคน ซึ่งทำงานไม่ได้ การเลี้ยงคนอีกหนึ่งคน ซึ่ง ไม่สามารถหารายได้เพิ่มเข้ามาได้เนี่ย แต่เรามีรายจ่ายต้องเลี้ยงเขาแล้ว เป็นเรื่องเป็นโจทย์ที่มันต้องเอามาบวกควบคู่กันด้วย เพราะเวลาเราเกษียณเนี่ย หลักการเกษียณของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ บางคนอายุหกสิบปุ๊บ ถูกเลิกจ้าง ถูกให้ออกจากงาน ถูก ให้เงินชดเชยหลังเกษียณปั๊บ อ่า ต่อไปเนี้ยรายได้ไม่มีแล้ว นะครับ แต่ชีวิตมัน มีค่าใช้จ่ายตลอดเวลา แล้วยังมีอีก อีกหนึ่งคนที่ต้องเลี้ยงดู อ่า เนี่ย คุณพี่ก็ต้องคิดและว่าจะทำยังไง นะครับ จะทำยังไง ถ้าตอนนี้มีรายได้แน่นอนอ่ะ มันมีรายได้อยู่ แต่พอเกษียณไปแล้วมันไม่มีรายได้ หรือ รายได้ไม่เท่าเดิม อะไรแบบเนี้ย นะครับ เป็นโจทย์ที่เราต้องมานั่งคิดละ แต่รายจ่ายมัน มันคงตัวนะ รายจ่ายในการดูแลคน รายจ่ายในการกินอาหาร ในการทานข้าว ไอ้นู่นไอ้นี่ รายจ่ายในการ เดินทางไปหาหมอนะ แม้เราจะใช้สิทธิ์ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคหรือสิทธิ์บัตรทอง แต่เราต้องเดินทางไปหาหมอนะ มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการบวกเพิ่มด้วยนะ บางที เราต้องพาอีกคนหนึ่งซึ่ง อาจจะเดินไม่ได้นะ อาจจะ อาจจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงอะไร อันนี้ อันนี้พูดให้ฟังว่าอาจจะเป็นอย่างนั้น ค่าใช้จ่ายจะไม่เหมือน ค่าใช้จ่ายในการเดินทางจะไม่เหมือนกับคนปกติไปหาหมอนะ เพราะ ผู้ป่วยติดเตียง จะหิ้วเขาขึ้นรถเมล์ ยากแล้ว อ่า จะหิ้วเขาไป ไอ้นี่ก็ลำบากแล้ว เพราะนั้นมันก็ต้องไปรถส่วนตัว อ่า มันก็มีค่าน้ำมัน ค่ารถ หรือไปแท็กซี่ อ่า นะครับ พวกเนี้ยมันมีค่าใช้จ่าย ทุกกระเบียดนิ้ว แต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะนั้น ลองดูนะครับ ลองแชร์ดู อันนี้เป็นหนึ่งไอเดียของพี่คนนี้นะ ที่ประสบการณ์ตรงของเขาเลย ก็เอามาแชร์ให้ฟังกันนะครับ ทุกท่านเห็นเป็นประการใดลองแชร์กันเข้ามาดูหน่อยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับ ทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เดินนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับ คำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับ หก หลัก แล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย หนึ่ง นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ สาม นะ ทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ สาม เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับ ระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว